วันนี้มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ TikTok ของพี่กวงครับ แต่ก่อนไม่เล่นนะเนี่ย ไม่เล่นเลยครับ ทุกวันนี้เริ่มแล้วครับ ดูทุกที่ครับ สวยงามครับ สวยงาม สามคันนี้ ของแต่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ของแต่งแล้วแต่คนชอบ ชอบไม่เหมือนกันครับ ชอบไม่เหมือนกัน สักวันหนูจะโตเป็นรถพ่วงใช่ไหม โตขึ้นหนูจะเป็นรถพ่วง คู่แฝด คู่แฝด ถ้าของผมใส่กระจกนาซาก็เหมือนกันเลยเนาะ แต่ผมไม่ใส่
ทางหลวงเยอะ
ผมใส่อย่างนี้แหละ ใส่แค่นี้แหละ กระจกนาซาไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ บางคน FC บอกว่าให้ใส่ ไม่อยากใส่ นั่นน่ะ ใคร ไอ้เทรลเลอร์นั่นใช่ไหม ไปจัดให้มันคืนหน่อยดิ สักหนึ่งผลงาน ฮะ สามช่าคันไหน เอาคันไหน
เจ้าละ เด็กแดงเลย
เออ เดี๋ยวก็ตื่นกันหมดอีก ดูครับ การถ่ายทำของพี่กวางครับ อันนี้เบื้องหลัง กวางแกลง TikTok ก็ที่นี่ปุ๋ยนี่ราคาแบบราคาเป็นกันเองเลย ที่นี่เขาเรียกสี่แยกอะไรนะตรงนี้ สี่แยกระหาร ระหาร บ้านก็ระหาร บ้านอะไร
บ้านระหารนะครับ
บ้านระหาร ตำบลจตุรัส
ตำบลระหาร อำเภอจตุรัส
นี่นั่งอะไร นั่งร้องไห้อีกแล้ว ฮะ เป็นไรร้องไห้ ทำไมต้องนั่งร้องไห้อ่ะ ฮะ ดูครับสาวๆ เพิ่งตื่นนอนครับ อีอ้วน เฮ้ย ไม่มิด ไม่มิด เดินข้างหลังเจ๊จ๋าไม่มิด เอาไปยืนหน้ารถหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ เร็วๆ เร็วไปยืนหน้า ถ่ายรูปให้ เอ็งยืนไม่มิด เอ็งยืนไม่มิดหรอก เร็วๆ ไปยืนเร็ว เอ็งจะอายทำไม ใครอ่ะ นี่คันหนึ่ง ป๊าด เสียงไหม นี่เราก็จะเดินทางกลับ
จะเดินเหรอ ฮะ
ขับรถกลับ วัด อู้ นี่ครับ นี่ก็เสี่ยกวาง ผู้ที่บริจาคหวอให้นะครับ ไม่ใช่ ที่ขายหวอให้นะครับ พี่กวางใจดี ใจดีด้วย
อ้าว ใหญ่ใจดี
อ้าว
ไอออกไปข้างนอกเมื่อกี้อ่ะ ไอ้รถคันนั้นมันบีบแตรใส่ โอ้ โอ้โห เรียกเต็ม ถ่ายรูปเสร็จแกก็จะเอาไปเก็บไว้ที่โกดังคืน <laughs> ไม่ได้วิ่งงานนะ เออ เนี่ย โอ้ สาวเสื้อแดง ใหญ่เลย <laughs> กินไหมนี่ ฮะ
ฮะ
กินไหมนี่
กินอะไร
นี่ นี่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ย <laughs> กินหญ้า โอ้ย นึกว่าแต่ชอบกินหญ้าไหม โอ้ยปิดไม่ได้
ปิดอะไร
กระจก
มึงไม่ต้องปิดเอาลง
มันแคบอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาหมุนอ่ะหมุนยากมากเลย
เดี๋ยวเราก็ จะไปเมืองเลย
ไปเลย
ไปเมืองเลยจอดไฟแดง ไปเมืองเลย ไปเมืองเลย นี่เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับวิทยุ ฟังเพลงแบบสบายเลยสบายมากแล้วก็ขากล้อง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย วัดบูธ ทำไม่เหมือนใครครับ การแต่งรถ แต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันครับ รถก็ ต้องเช็คต้องทำให้พร้อมครับ ขนาดรถเกี่ยวตะดมอ่ะรถคันใหม่อ่ะ ยังซ่อมเลยยังต่อเติมเลย เบาะก็เตี้ยครับ เตี้ยกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ขอบคุณพี่สมชายด้วย สุดยอดครับพี่สมชาย
ทำไมอ่ะ
ไม่บอกดีกว่าขอบคุณมากที่ส่งขาเบาะ
บอกมา ไหน
มาให้ใช้นะครับขอบคุณพี่ชายสุดหล่อด้วย
อันไหน
เนี่ยขาเบาะใครอยากได้ก็
เอ้ามันต้องเปลี่ยนขาเหรอ
ทักไป ในเฟซพี่สมชายนะครับ สมชายเทอร์โบนะครับสมชายเทอร์โบ มีทุกรุ่นนะครับทุกรุ่น
ไม่ค่ะเอ้าไหนบอกว่าตัดออก
มันมีชุดของมันมาเลยของเราไม่ต้องตัดของเราก็ถอดอยู่บ้าน
ไม่นึกว่าแต่ถอดอันนั้นออกก็ใช้ได้เลยก็ไม่รู้
ตอนแรก พี่สมชายถามว่า จะเอา ต่ำสุดเลยไหม ผมก็เลยว่า ไม่ครับก็เลยเอาแค่นี้ มันจะมีแบบต่ำสุดเลยนะ
อู้ต่ำสุดจะไม่เห็นแต่คอบอก
โหลด ถ้าเจ๊จ๋าก็เลยว่าถ้าเจ๊จ๋าขับมันไม่ได้ไงถ้าต่ำสุดอะ ถ้าต่ำสุดเจ๊จ๋าก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย อันนี้มันก็ พอดีอ่ะ คือมัน พอดีในการขับเวลาเนี้ยแต่ถ้าเบาะเดิมมันจะอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยเบาะเดิม และทีนี้ผมใส่สติกเกอร์ เห็นไหม มันจะมองระดับอันนี้พอดีแต่อันนี้อ่ะ ผมจะมองอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยสายตา จะมองอยู่ประมาณนี้ ครับก็จะประมาณนี้ครับสไตล์นี้แหละ เอ็นเบาะลงหน่อย <coughs> เหมือนนั่งหลับเนี่ย เหมือนนั่งหลับ
อืม
ก็ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อด้วยเลยกันแล้วก็ขอบคุณพี่กวางด้วย ที่ ขายหวอให้แบบราคามิตรภาพ สุดยอดมาก สุดๆ สุดๆ แบบสุดๆ เลย แล้วก็ฝากร้านพี่สมชายด้วยนะครับ ใครผ่านไปทางนู้นก็แวะหรือว่าสั่งอะไหล่ได้นะครับ ของทุกอย่างแต่ง โอ้ สุดยอดครับ สมชายเทอร์โบ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไม่พูดมากนะ เจ็บคอแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่กินข้าวกันครับ นี่ก็จะเป็นไม่มีอะไรมากครับ ชีวิตอยู่กับรถก็อยู่ประมาณนี้ครับ ดูรกๆ หน่อยไม่เป็นไรครับ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ